สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อันจะพาทุกคนไปดู Honda Civic ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานตอนเย็นนี้เอง ก็คือวันที่ 6 สิงหา วันนี้อันก็เลยจะไปดูของจริงเลย จะไปดูตัวจริงเลยว่าไอ้เจ้า Honda Civic ใหม่เนี่ย จะสวยแล้วก็ดีไซน์เรียบหรูดูดีขนาดไหน ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูรอบคันไปดูข้างในไปดูทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ให้เหมือนแบบเพื่อนๆมาดูของจริงเองเลย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ถึง เดี๋ยวขอตัวเดินทางแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วนี่ โชว์รูมใหญ่โต จอดรอเราเต็มเลย
เอาไปจอดรถกัน
นี่เรากำลังจะจอดรถคันเก่าเพื่อเอาคันใหม่ ไม่ใช่
เอาก็ได้ถ้าเขาให้ราคาดี
เอ้ยถึงแล้ว ทีนี้ก็คือ Honda บ้านใหม่นะคะ โชว์รูมใหญ่มาก เดี๋ยวอันเข้าไปดูข้างในเลยนะ
ไปเลย
แล้วตอนนี้อันก็อยู่ในโชว์รูมแล้วนะคะ คันนี้นี่ อันนี้เลยก็คือ Honda Civic ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกัน สำหรับดีไซน์ภายนอกของเจ้า Civic ใหม่คันนี้เป็นรุ่น RS ตัวท็อปนะคะ บอกเลยว่ามันดูหล่อและหรูหราขึ้นมาก กระจังหน้าและกันชนหน้ายังดีไซน์ใหม่อีกด้วย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ daytime ส่วนไฟตัดหมอกคู่หน้าและไฟท้ายเป็นแบบ LED ค่ะ นี่ก็เป็นคีย์การ์ดนะคะ เป็นกุญแจคีย์การ์ดของ Honda หน้าตาเป็นแบบนี้
อืม
มันดูดีมากเลยอ่ะ ตรงเนี้ยเขาจะมีปุ่มให้กดใช่ปะ แต่อันเนี้ยคีย์การ์ดตรงเนี้ยมันไม่ต้องมีปุ่มไง ก็คือเดินมาใกล้ๆรถ แล้วก็เปิดรถแบบนี้ได้เลยอ่ะ ไม่ต้องมากดปุ่มตรงเนี้ย ไม่ต้องเมื่อยนิ้วโป้ง เฮ้ยมุมมองมันสบายมากเลยอ่ะ อันสูง157นะ นั่งเนี่ยกำลังดีเลย แล้วก็ตรงนี้มาดูตรงนี้ เห็นไหม มีที่ใส่แก้วน้ำ2ช่อง มันมีที่ล็อกดีด้วย ที่วางของกว้างอยู่นะ นี่ แล้วก็สังเกตว่าเบาะเนี่ย เบาะมันเป็นเบาะหนังกลับ ใช่ไหมแบบนี้เรียกเบาะหนังกลับ
อันนี้มันเป็นหนังผสมหนังกลับตรงเนี้ย
เอาให้ดู ปึ๊บ
จริงๆมันต้อง อันนี้คือหนังกลับ อันนี้คือหนัง เดินด้ายแดง เบาะปรับได้6ทิศทางนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ขึ้นลงแล้วก็พนักพิงนะครับ ก็คือปรับได้6ทิศทางเลย ตรงนี้ก็เป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ ที่อันปันกด และส่วนอันล่างเขาเรียกว่าเบรกโฮ ถ้าคนที่เขาได้ยินก็คือแบบออโต้โฮไงครับ ในกรณีที่เรา ใส่เกียร์ D อยู่แล้วเรามาจอดติดไฟแดงครับ เราสามารถเอาเท้าออกจากเบรกได้เลย โอเค ส่วนปุ่มตรงนี้เขาเรียกว่า drive mode นะครับ มันจะมีโหมดการขับขี่ให้เราเลือก แต่ตอนนี้เราจะไม่เห็นเพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทอยู่นะครับ โอเค ถ้าเราสังเกตหลังตัวพวงมาลัยตรงนี้ อันปันลองมือมาจิ้มดูหน่อย จิ้มตรงนี้ตรงพวงมาลัยตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้เขาเรียกว่า paddle shift นะครับ ในกรณีที่เราใช้โหมด paddle shift เราจะอยู่ในโหมดใดไม่ได้นะครับ เราต้องผลักมาเป็นโหมดสปอร์ตถึงเล่นเป็น paddle shift ได้นะครับ
แล้วก็พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้4ทิศทางก็คือแต่อันต้องดึงขึ้นมาข้างหน้า ได้ แล้วก็แบบขึ้นลงแบบเนี้ยได้ แล้วแต่คนถนัดขับนะ แล้วมันมีอันนี้อยู่ตรงไหนอะชาร์จ wallet อะ
นี่ไง
อ๋อ นี่ไง ชาร์จโทรศัพท์ โอ้โห จะจิ้มตาแตก วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ได้เลย ชาร์จได้เลยนี่นะ
ชาร์จไม่ได้ไม่สตาร์ทรถ
นี่อันวางไว้ แต่อันนี้ชาร์จไม่ได้ เพราะอันยังไม่ได้สตาร์ทรถ เนี่ยวางแบบนี้เลย ดีดี วางโทรศัพท์ไปด้วย ชาร์จไปด้วย อันนี้มีสัญลักษณ์แอร์แบ็กด้วยนะ แอร์แบ็กมันช่วยทำอะไรนะพี่เอิญ
เวลาในกรณีที่เรา รถชนหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับ มันจะมีแอร์แบ็ก พุ่งออกมาเลย ก็คือมีที่พวงมาลัย1จุด ฝั่งซ้าย1จุด แล้วก็เสา A ก็คือตรงนี้2จุด แล้วก็เป็นม่านนิรภัยอีก2จุด รวมกันเป็น6จุด
ส่วนพวงมาลัยเขาก็ดีไซน์มาแบบเย็บด้ายแดงแบบเนี้ย เนี่ยมันดูดีมากเลยอะ
ดูสวยดูสปอร์ต
อ๋อมันจับถนัดมือดีเนาะ ชอบอะชอบแอร์ตรงเนี้ย มันเหมือนแบบลำโพงอะปรับลำโพงอย่างเงี้ย ปรับคลื่นอะ มาวัดพร้อมหน้าจอ TFT ขนาด 10.2 นิ้ว ระบบเครื่องเสียงให้จอสัมผัสถึง 9 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ พร้อมให้ระบบคำสั่งเสียงแบบ Siri อีกด้วย เนี่ยมันใช้งานง่ายเนาะขับไปก็แค่เอานิ้วโป้งมาเลื่อนตรงเนี้ย มีโหมดอันเนี้ยด้วยเนี่ย Adaptive Cruise Control เนี่ยปรับได้ขึ้นลง
แล้วก็ย้ายไปด้านซ้ายหน่อยด้านซ้ายเห็นไหมมันมีบลูทูธแล้วก็
นี่ ฝั่งซ้ายก็จะมีเตือนบลูทูธนะฝั่งซ้ายแล้วก็มาฝั่งนี้
เห็นไหม
บนฝั่งนี้มีบลูทูธ USB แอปอะไรพวกเนี้ยเป็นโหมดต่างๆอ่ะก็คือเลือกฝั่งซ้ายขวาเขาแยกมาให้ เดี๋ยวอันจะลองมาใช้ Wireless Charging ดู ตอนนี้อันใส่เคสโทรศัพท์นะลองวางดูว่ามันชาร์จติดไหม อ้าว อ๋อใส่เคสก็ชาร์จติดนี่เห็นไหม มันสะดวกสบาย แค่วางโทรศัพท์ก็ชาร์จได้ ดีอ่ะชอบแล้วมันเป็นมุมที่ดีมากเลยตรงเนี้ยอันมองว่า มุมตรงเนี้ยดีอ่ะ เพราะว่าฝั่งคนขับใช่ปะ มือมันก็จับอย่างเงี้ยแล้วก็มาหยิบอย่างเงี้ยหยิบง่ายเนาะเดี๋ยวอันต้องไปนั่งฝั่งคนขับเดี๋ยวย้ายแป๊บนึงนะถ้าในมุมมองของอันนะมองว่ามันดีมากเลยอ่ะถ้าเทียบกับตัวรุ่นก่อนๆคือมันออกแบบมาสวยดูดีมากเลย ข้างหลังก็ดูกว้างมากนะเดี๋ยวลองไปนั่งแป๊บนึง อึ๊บ มันนั่งสบายอ่ะ
ภายในห้องโดยสารยังคงให้ความสปอร์ตอยู่นะคะ แต่เพิ่มความหรูหรามากขึ้นกว่ารุ่นก่อน เบาะเป็นแบบหนังกลับดีไซน์ใหม่ สีดำด้ายแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น
ช่องเสียบ USB ข้างหลังนะคะมี2ช่อง
อืม ใช่
อ๋อประตูดูดี อันนี้วางแก้วน้ำใช่ไหม
ใช่มันก็นะ ลำโพง
ลำโพง ตุ่มๆอันนี้พี่เอิร์ธสูง100ประมาณ100เกือบ80นั่งดูก็ยังไงก็นั่งได้อยู่นะ นี่หัวก็หัวชนไหม
นั่งได้ ผมไม่ชน
หัวไม่ชนนี่หัวไม่ชน
แต่มัน ตรงนี้มันดูเรียบๆไปอ่ะถ้าคนตัวสูงนั่งแล้วมันรู้สึก ไม่สบาย
เรื่องเบาะมันสั้น
มันรู้สึกไม่สบายอ่ะ
มันมาไม่ถึงน่องไง
อืม
ต้องเอายาวเมื่อ
ใช่ปกติถ้าเป็นคันนี้ก็ต้องเอาเบาะหลังออกแล้วก็ที่นอนมาปู
<laughs> แต่เขาออกแบบแบบนี้เพื่อให้ช่วงขามันดูกว้างขึ้น
ท้ายรถก็เป็นไฟ LED เหมือนข้างหน้าเลย อันย่อดูหน่อย นี่นะคะรุ่นตัวท็อปก็จะมีท่อ สองฝั่งแบบนี้เลยเดี๋ยวเปิดดูข้างในกัน จึ๊บ อุ้ยเปิดง่ายมากข้างในเบาะนะคะเปิดมาก็มียางอะไหล่ไว้ให้ด้วยนี่ หลายๆคนคงจะชอบน่าดูมียางเปลี่ยน ข้างในกว้างมากนี่ อันเข้าไปนอนได้ทั้งคนน่ะได้2อันเลยอะ ปิดก่อน อึ๊บ อ่ะต้องแน่นกว่านี้ และนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เทอร์โบเลย ส่วนแรงม้าจะอยู่ที่ 178 แรงม้าเลยนะ
เห็นแค่นี้เทอร์โบ
ไหน
เขาเรียกว่าเทอร์โบนะเทอร์โบอยู่ข้างในนี้
อ๋อตรงนี้เทอร์โบอยู่ตรงนี้
ใช่เนี่ย
สำหรับ Civic ใหม่นะคะ ตัวนี้จะมีอยู่ 3 รุ่นก็คือรุ่นเริ่มต้น รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นท็อป รุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ 960,000 กว่าบาท ส่วนตัวท็อปตัวนี้ที่อันพามาดูนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900,000 กว่าบาท เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Civic ตัวใหม่คันนี้ สวยขึ้นแรงขึ้นสมรรถนะดีขึ้นเลยใช่ไหมสำหรับอันมองว่ามันดีมากเลยนะ เพื่อนๆว่าไง มันสวยมาก ยังไงก็ลองมาดูกันได้นะ ส่วนสมรรถนะต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะอัพคลิปหน้ารอติดตามเลยนะคะ ว่าสมรรถนะข้างในจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง car2day นี้ด้วยนะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารยานยนต์ต่างๆ สามารถติดตาม car2day ได้ตามช่องทางต่างๆ ด้านบนนี้เลย